สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายขายรถยนต์มือสองนะครับ ขายรถที่ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆรถสวยๆ ไม่สวยต่ายไม่ขายนะครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าใช่ ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามช่องต่ายช่องนี้สักหน่อยนะครับ แล้วพี่จะเจอรถที่ปีใหม่ไม่น้อย เดี๋ยววันนี้ต่ายจะมาเร็วๆ แล้วก็จะบอกราคาบอกเลขไมล์นะครับ แต่ภายในภายนอกถ้าพี่สนใจอยากดูคันไหนก็ทักข้อความมาได้ เดี๋ยวต่ายมาเปิดรถเคส by เคสให้ดู อย่างเช่นคันแรกอ๋อลืมไปพี่ฝากหน่อยพี่ ถ้าอยากดูรถอยากชมรถมาที่ MC999 นะครับพี่ต่ายขายรถยนต์มือ 2 สภาพป้ายแดงอยู่ที่นี่ที่เดียว MC999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี หรือโทรติดต่อต่ายก็ที่เบอร์โทร 094 556 1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอน และที่สำคัญกดติดตาม YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิดนะครับพี่เบอร์โทรต่ายสามารถ add ไลน์ได้นะ มาคันแรกกันเลย ISUZU D-MAX Stealth 4 ประตู รถปี 2018 จดเดือนมกราคม 2019 รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นตัว Highlander Stealth เครื่องยนต์ 1,900 นะครับ ไม่ให้ช้าเลย คันนี้ต่ายจำหน่ายราคาพิเศษเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ในราคาเพียงแค่ 509,000 บาทครับผม รถวิ่งมา 45,000 กิโล ส่วนคันต่อมา คันนี้วิ่งน้อยมากครับ Isuzu เหมือนกันเป็น D-Max ตัว Highlander ตัว Cab นะครับ จดทะเบียน 2,000 ขออภัยนะครับ จดทะเบียน 2023 รถวิ่งมาเพียงแค่ 2,800 กิโล 2,800 กิโลเกียร์ธรรมดานะครับต่ายจำหน่ายราคาพิเศษนะครับพี่คันนี้ 529,000 บาทครับพี่ 529,000 บาทเท่านั้นเอง รถเดิมมากนะพี่สวยมากสดมากและอีกหนึ่งคันคันนี้ เป็นกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ย cab 4นะครับ และที่สำคัญคันนี้สวยงามมาก 14,000 โล จดทะเบียนปี 2023 เช่นกัน แต่คันนี้พิเศษหนึ่งอย่าง 2 อย่างนะครับ คือเป็นกระบะเกียร์ออโต้และเบาะหนังด้วยซ้ำไปเป็นเกรด LDA แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนกล้องหลังมีชัดเจนนะครับ 579,000 บาท รับรถได้เลยพี่มีเล่มทุกคันทดลองขับรถได้ที่ MC 999 นะครับ โทรติดต่อต่าได้ตลอดเวลาที่เบอร์ 0945561036 มีคำตอบให้พี่แน่นอนกดติดตามให้ต่ายสักนิดนะครับ คันนี้เป็น ISUZU D-MAX Cab ออโต้นะ cab ออโต้ 11,000 กิโลนะครับ คันนี้เป็น S ตัว S นะครับ ปี 2022 11,000 กิโล ราคาพิเศษให้พี่ๆให้เพื่อนๆนะครับ 459,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วนคันนี้เป็นเกรด LDA 14,000 กิโลนะครับ กล้องหลังชัดเจน ไฟหน้าสวยๆ ตัดหมอกคู่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวที่กระจกอีกต่างหากเกียร์ธรรมดา และที่สำคัญราคา 79,000 บาท รถจดทะเบียน 2022 ส่วนคันนี้ Isuzu เช่นกัน SDA รถจดทะเบียนต้นปีมกรานี้เองนะครับ 2024 และที่สำคัญคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 5,400 กิโลเกียร์ธรรมดา SDA คันนี้มีกล้องหลังมาจากโรงงานและที่สำคัญต่ายอยากจะบอกเลยนะครับ ว่ารถสวยมาก รถสดมาก รถใสมาก ราคาพิเศษพี่ 459,000 บาท ทุกคันนี้การันตีได้นะครับ หลังการขายได้ทุกคันเลยและที่สำคัญ อยากชมคันไหนอยากดูรุ่นไหนติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี หรือโทรหาต่ายที่เบอร์โทร 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองทุกคันครับผมวันนี้ต่ายไปก่อนสวัสดีครับ